โรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนและสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลเตย อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 72 คน ข้อมูลผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ทางโรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง มีผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน และครูธุรการ 1 คน รวมทั้งหมด 9 คน โรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง ได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียน พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะชีวิตในการป้องกันตนเอง มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีค่านิยมที่พึงประสงค์ ตลอดจนความสามารถในการรับมือหรือจัดการกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้อย่างเหมาะสม ทางโรงเรียนได้มีการจัดการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตาม 5 ประเด็นหลัก ดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์ที่ระบุการดำเนินงานเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ คำสั่งแต่งตั้งบุคลากรตามสายงาน ซึ่งเป็นคณะทำงานที่จะเข้ามาดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานเป็นทีม การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง แบ่งออกได้ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ทางโรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนให้ได้ร้อยละ 100 เพื่อเป็นการทำความรู้จักกับนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน ทางโรงเรียนมีเครื่องมือที่ใช้ในการคัดกรองนักเรียน ซึ่งจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม คือ 1. ด้านการศึกษา 2. ด้านปัจจัยพื้นฐาน โดยใน 2 กลุ่มได้แบ่งออกเป็น 4 ระดับ คือ ระดับกลุ่มปกติ ระดับกลุ่มเสี่ยง ระดับกลุ่มมีปัญหา และระดับกลุ่มพิเศษ 3. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โรงเรียนได้มีการสร้างภูมิคุ้มกัน การป้องกันและแก้ไขปัญหา ผ่านโครงการและกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วม เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และกิจกรรมการแนะแนว ตัวอย่างโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหา 1. โรงเรียนสีขาว 2. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น 4. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เช่น โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือและเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม ดนตรีและนาฏศิลป์ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีและความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ของผู้เรียน กิจกรรมชุมนุมกีฬา เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาให้กับนักเรียน โครงการกินสบายใจ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพให้กับนักเรียน 5. การส่งต่อ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมแนะแนว ทางโรงเรียนมีการประสานงานกับโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา ให้เข้ามาแนะแนวการศึกษาและให้ความรู้ด้านการเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่จบในระดับอนุบาล 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน ด้านการศึกษา ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 และโรงเรียนในภาคีเครือข่าย เข้ามาร่วมให้ความรู้และดูแลนักเรียนในด้านต่างๆ ด้านสาธารณสุข ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสาธารณสุขระดับตำบล เข้ามาให้ความรู้และช่วยดูแลสุขภาพของนักเรียน ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเตย และสถานีตำรวจภูธรม่วงสามสิบ เข้ามาให้ความรู้รวมถึงแนวทางการป้องกันปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียน ชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในด้านอาหารกลางวัน เงินทุนสนับสนุนโรงเรียน และยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการช่วยเหลือสอดส่องดูแลความปลอดภัยของนักเรียนร่วมกัน 4. การส่งเสริม นิเทศ ติดตามและประมวลผล มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความตระหนัก มีความรู้ และความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เมื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ก็ได้มีการจัดการนิเทศติดตามและประเมินผล ผ่านการประชุมและการจัดทำรายงานผลการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระยะ 5. ความสำเร็จของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้รับทุนการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ผลการเรียนของนักเรียนทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับโรงเรียน และในระดับชาติ มีคะแนนเพิ่มสูงขึ้นกว่าเกณฑ์ระดับชาติกำหนดไว้ โรงเรียนบ้านโนนขวาวนายูง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนและสถานศึกษา มา ณ ที่นี้ สวัสดีค่ะ